ชายแปลกหน้า ตะวันรอนอ่อนแสงลงขณะเคลื่อนตัวช้าๆไปทางทิศประจิม ลมพัดเฉยฉิว ต้นข้าวไหวเอ็นล้อเล่นลมดูเริงร่าอยู่บนผืนนากว้าง ที่วัดกลางทุ่งสมพันตุวัยห้าสิบเศษ ยืนดูช่างและคนงานกำลังสร้างอุโบสถ โดยมีมัคคนายกและกรรมการวัดอีกสามคน มาช่วยแสดงความคิดเห็น การก่อสร้างเริ่มมาตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา และคาดว่าจะสำเร็จลุล่วงภายในต้นปีหน้า ถ้าเสร็จทันก่อนเข้าพรรษาก็จะดีนะครับท่านสมภาร เวลาบวชนาคจะได้ไม่ต้องไปขอใช้ของวัดอื่นเหมือนที่แล้วแล้วมา เอาจมูกคนอื่นมาหายใจเนี่ยไม่ดีเลย มัคคนายกปรารภขึ้น อาตมาคิดเหมือนกันกับโยมนั่นแหละ เอาใจช่วยกันหน่อยก็แล้วกัน ยังไงยังไงก็ให้เสร็จก่อนอาตมาตายนะ ไม่งั้นคงตายตาไม่หลับ ท่านสมภารอย่าเพิ่งพูดเรื่องตายสิครับ พวกผมใจคอไม่ดี ท่านยังหนุ่มอายุเพิ่งห้าสิบกว่าๆเอง พวกผมตั้งเจ็ดสิบกันแล้ว ยังไม่คิดเรื่องตาย จริงไหม นายไผ่ถามพรรคพวก จริงครับท่านสมภาร ผมคิดว่าตัวเองจะอยู่ต่อไปจนอายุถึงร้อย เรื่องตายไม่เคยคิด ในมุมเห็นด้วย ท่านต้องอยู่สวดอภิธรรมศพให้พวกผมก่อน อย่าเพิ่งด่วนมรณภาพนะครับ ลูกหลานผมคงลำบากแย่ ถ้าหากว่าต้องไปนิมนต์พระวัดอื่นมาสวด เพราะหมู่บ้านเราห่างไกลจากวัดอื่นๆ ขนาดวัดกลางทุ่งซึ่งอยู่ใกล้หมู่บ้านที่สุดก็ยังไกล เพราะมาตั้งอยู่กลางทุ่งสมชื่อจริงๆ คนพูดคือมัคคนายก เห็นคนทั้งสามเข้าใจผิดๆเช่นนั้น สมภารจึงชี้แจงว่า ที่พวกโยมพูดมานั่นน่ะ แสดงว่ายังไม่เข้าใจธรรมชาติของโลกและชีวิต จึงตั้งอยู่ในความประมาท นับว่าอันตรายมาก ประมาทยังไงครับ นายสีมาสงสัย ประมาทตรงที่ว่าตัวเองจะอยู่ไปจนถึงร้อยปีอย่างที่โยมมุมพูด หรือว่าที่โยมไผ่พูดว่า ไม่เคยคิดเรื่องตาย ก็เป็นการตั้งอยู่ในความประมาทเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าคนที่ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทต้องคิดเรื่องตายนะสิครับ เอ๊ะผมว่ามันยังไงยังไงอยู่นา นายมุมยังข้องใจ ถูกแล้ว ผู้ไม่ประมาทพึงระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆ พึงพิจารณาให้เห็นความจริงว่าชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ความตายเป็นของยั่งยืน เราต้องตายแน่เพราะชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุด ชีวิตเป็นของไม่เที่ยง ความตายเป็นของเที่ยง หรือว่าจะภาวนาว่าความตายจักมี อินทรีย์จักขาด ก็ได้ เมื่อพิจารณาหรือภาวนาดังนี้เนืองๆแล้ว จะเป็นผู้ไม่กลัวต่อความตาย พร้อมที่จะตายอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำได้อย่างนี้ก็จะไม่ทำบาป ไม่ถูกชักจูงไปด้วยอำนาจของกิเลส อธิบายสั้นที่สุดก็คือ คนที่ระลึกถึงความตายอยู่เสมอนั้น เขาจะไม่ทำชั่ว เมื่อไม่ทำชั่ว พอตายลงก็ไม่ต้องไปสู่ทุคติ คือทุคติภูมิ มีนรก มีเปรตอสุรกาย แล้วก็เดรัจฉาน เข้าใจหรือยังล่ะ สมภารตุอธิบาย ด้วยถือเป็นหน้าที่ของบรรพชิตในการบอกทางสวรรค์ให้กับคฤหัสถ์ ผมกลัวว่าถ้าเราระลึกถึงความตายบ่อยๆจะทำให้เราอายุสั้นนะสิครับ นายสืบว่า ออกแปลกใจในคำสอนของสมภารผู้อ่อนวัยกว่า ไม่เกี่ยวกันหรอกโยม คนที่อายุยืนอายุสั้นนั้นขึ้นอยู่กับกรรมที่ทำมาต่างหาก กรรมอะไรครับทำให้อายุสั้นครับ มัคคนายกถาม ปาณาติบาตน่ะสิ การทำชีวิตให้ตกล่วงทำให้ผู้กระทำอายุสั้น คนที่ชอบฆ่าชอบปรงชีวิต โยมเคยเห็นเขาอายุยืนบ้างไหมล่ะ สมณะถามคฤหัสถ์ไม่เคยเห็นครับ เคยเห็นแต่อายุสั้น เพราะไปฆ่าเขา ตัวเองก็เลยถูกเขาฆ่าบ้าง เป็นกงเกวียนกำเกวียน ในมุมเป็นคนตอบถูกแล้วที่เขาเรียกว่าเป็นไปตามกฎแห่งกรรม ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ดังที่พระพุทธองค์ตรัสสอนว่า บุคคลหว่านพืชเช่นไร ก็ย่อมได้รับผลเช่นนั้น ทำดีก็ย่อมได้ดี ทำชั่วย่อมได้ชั่ว อันนี้ก็เป็นกฎธรรมชาติที่เราเรียกกันว่ากฎแห่งกรรมนั่นแหละ สมภารวัยห้าสิบเศษอธิบาย และที่ผมพูดว่าจะอยู่ไปจนอายุร้อยปีนั้น ท่านว่าตั้งอยู่ในความประมาทอย่างไรครับ นายมุมยังไม่หายสงสัย ประมาทตรงที่โยมไม่ขวนขวายไม่เร่งทำความดีนะสิเพราะคิดว่าเราจะอยู่ต่อไปอีกนาน ยังไม่ต้องทำความดีก็ได้ ไว้ใกล้จะตายค่อยทำการคิดอย่างนี้เท่ากับว่าตั้งอยู่ในความประมาท เพราะในความเป็นจริงเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเราจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อีกนานเท่าไร เกิดตายวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นอันว่าไม่มีโอกาสได้สร้างความดี จึงไม่มีเสบียงติดตัวไปปรโลก เสบียงในที่นี้อาตมาหมายถึงบุญกุศล ก็เปรียบเหมือนการเดินทางถ้าไม่มีเสบียงกรังมาด้วย ก็จะอดอยากหิวโหยหรือถึงกับตายลงโดยยังไม่ทันถึงจุดหมายปลายทาง อาตมาระลึกถึงความตายทุกวัน จึงพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ในฐานะที่เป็นสมภารเจ้าวัด คิดว่าเมื่อสร้างอุโบสถเสร็จแล้วก็จะสร้างกุฏิกรรมฐานอีกสักสิบหลัง เป็นอย่างน้อย งานสำเร็จแล้วจะได้นอนตายตาหลับเพราะไม่มีอะไรต้องห่วงใยอีก ท่านยังไม่มรณภาพหรอกครับต้องให้พวกผมไปก่อน คนเกิดก่อนก็ต้องตายก่อนจริงไหมครับ นายสีมาเอ่ยขึ้น มันไม่แน่นอนเสมอไปหรอกโยมคนที่เกิดทีหลังตายก่อนก็มี อาตมาเคยเห็นพ่อแม่ทำศพให้ลูกมาก็มาก ใช่ว่าลูกจะทำศพให้พ่อแม่เสมอไป พวกโยมอาจจะต้องมาทำศพให้อาตมาก็ได้ใครจะรู้ ท่านสมภารอย่าพูดเป็นลางอย่างนั้นสิครับพวกผมใจคอหดหู่หมด มัคคนายกว่า ทำไมต้องหดหู่ ก็อาตมาสอนอยู่หยกหยกว่าให้ระลึกถึงความตายอยู่เนืองๆต้องทำให้ได้นะ เป็นชาวพุทธต้องปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธองค์ มิฉะนั้น ก็ได้แค่ชาวพุทธเพียงในนามอย่างที่คนส่วนใหญ่เขาเป็นกัน ไม่เฉพาะแต่คฤหัสถ์หรอกนะ ผู้ที่เข้ามาบวชในพระธรรมวินัย แต่ไม่รู้ว่าพระพุทธศาสนาสอนอะไร ก็มีอยู่ไม่น้อย ในอนาคตพวกเนี้ย จะเพิ่มจำนวนมากขึ้น จะสร้างความมัวหมองให้กับพระศาสนา พวกเขาไม่ได้บวชเพื่อจะเป็นสักยบุตรพุทธโอรส แต่ต้องการจะเอาศาสนาเป็นเครื่องมือสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย ให้กับตัวเอง เมื่อคนเหล่านี้มาปะปนอยู่กับพระแท้ ประชาชนที่ขาดปัญญาก็เลยเหมาเอาว่า พวกพระเช่นนี้เหมือนกันหมด จึงพากันเลิกนับถือพระ ไม่ศรัทธาอีกต่อไป ศากยบุตรพุทธโอรสจึงเป็นเพียงคนโกนหัวห่มผ้าเหลืองในสายตาของพวกเขา คทาชายนายหนึ่งเดินเข้ามานั่งคุกเข่า ประคองอัญชลีพูดกับสมภารว่า พระคุณเจ้าที่เคารพกระผมรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าด้วยว่าเดินทางรอนแรมมาแสนไกล จึงใคร่ขอความเมตตาจากพระคุณเจ้า ขอจงได้โปรดอนุญาตให้กระผมพักอยู่ในอารามนี้สักเจ็ดราตรี เมื่อครบกำหนดแล้วกระผมจะขอนมัสการลากลับคืนสู่เคหาที่ป่าไกลโพ้น สมภารตุเห็นว่าคาถาชายผู้นี้พูดจาแยบคายดี จึงได้ถามขึ้นว่าโยมมาจากไหนล่ะ จากป่าหิมพานต์ขอรับ สมภารวัยห้าสิบเศษเพ่งพินิจบุรุษตรงหน้า เสื้อผ้าแต่งกายดูเก่าคล่ำคร่า ผมเผ้าเป็นกระเซิง มีย่ามละว้าใบย่อมสะพายไว้ที่บ่าข้างซ้าย นอกนั้นก็ไม่เห็นอะไร ในสายตาของคนทั่วไปอาจจะมองว่าเป็นขอทาน หรือไม่ก็เป็นคนวิกลจริต แต่สำหรับท่านไม่ใช่ทั้งสองอย่าง แต่จะเป็นใครนั้นท่านก็ยังไม่แน่ใจนักรู้แต่ว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา คิดดังนี้จึงพูดขึ้นว่า ที่วัดนี้ยังไม่มีที่พักสำหรับอคันตุกะ หากไม่รังเกียจเชิญพักที่กุฏิอาตมาก็แล้วกัน โน่นอยู่ทางโน้น ท่านชี้ไปที่กุฏิซึ่งตั้งอยู่ทางทิศใต้ของศาลา ขอบพระคุณขอรับ กระผมขอตัวไปเข้าพักเดี๋ยวนี้เลย เขากราบสามครั้งแล้วลุกออกไป กลิ่นสาบสางโชยมากระทบนาสิกประสาทสมภาร และกรรมการวัด มัคคนายกพูดขึ้นว่า ท่านสมภารอย่าให้มันพักเลยครับ ท่าทางไม่น่าไว้ใจ เป็นคนจรหมอนหมิ่นมาจากไหนก็ไม่รู้ ดีไม่ดีจะแอบขนสมบัติพัสถานท่านไปจนเกลี้ยงกุฏิก็ได้ อาตมาไม่มีสมบัติพัสถานอะไรให้เขาขนหรอกโยม เขาเป็นแขกมาขอพักพิงเราเป็นเจ้าของบ้านจะผลักไสไล่ส่งไปก็ดูกระไรอยู่ อย่างน้อยก็ควรคิดว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมเกิดแก่เจ็บตายที่เราต้องช่วยเหลือเกื้อกูล โบราณท่านสอนว่าอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเองนะสิครับ ท่านสมภาร ในมุมอ้างโบราณนายศรีมารีบเสริมว่า รีบตัดไฟเสียแต่ต้นลมยังดีกว่าวัวหายแล้วล้อมคอกนะครับ โยม สมภารตุรู้สึกละอาในความดื้อรั้นของคฤหัสถ์ผู้สูงวัยกว่า โยมอายุมากๆกันแล้วถ้าจะเปรียบก็เหมือนไม้ใกล้ฝั่ง จะถูกลมพัดหักโค่นลงวันใดก็ยังไม่รู้ได้ ทำไมโยมไม่รีบสร้างคุณความดีให้เป็นตราประทับไว้กับโลกล่ะ แค่ให้ความเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์โยมก็ยังไม่ทำกันทำกันไม่ได้ แล้วนับประสาอะไรจะไปสร้างคุณความดีที่สูงกว่านี้ นี่อาตมาขอตำหนิตรงๆเลยนะ เมื่อถูกผู้อ่อนวัยกว่าตำหนิเช่นนั้นคฤหัสถ์ทั้งสี่ก็มีโทสะ นายไผ่พูดโกรธๆว่า ท่านพูดอย่างนี้ได้ยังไงอย่างน้อยๆพวกกระผมก็อายุมากกว่าท่านน่าจะฟังกันบ้าง นั่นสิท่านน่าจะฟังเสียงข้างมากไม่ใช่ดึงดันอยู่คนเดียว แบบนี้เขาเรียกว่าเผด็จการ เราอยู่ในสมัยประชาธิปไตยนะครับ นายศรีมาช่วยประสมลง อันที่จริงท่านไม่ใช่คนบ้านนี้มาจากบ้านอื่นก็น่าจะฟังเจ้าของถิ่นเขาบ้างนี่อะไร ไม่ให้เกียรติกันบ้างเลย ในมุมหาข้อติฉินบ้าง เห็นกรรมการวัดช่วยรุมว่าสมภารเช่นนั้น คนเป็นมัคคนายกสงสารท่านจึงพูดขึ้นว่า พวกเองมันก็มากไปแล้วนะ ให้มันรู้บ้างว่าใครเป็นใครถึงท่านจะอายุน้อยกว่าแต่ท่านก็เป็นพระที่มีธรรมสูงกว่าพวกเอง เป็นผู้ที่พวกเองต้องกราบไหว้ไม่ใช่ตำหนิติเตียนท่านอย่างนี้ ระวังบาปจะกินหัวพวกเอง โดยเฉพาะไอ้มุม ทำไมข้าพูดความจริงจะบาบาปยังไงข้าไม่ได้มุสานินา ในมุมพูดพลันผ่าน ยังจะมีหน้ามาเถียงก็เองไปว่าอย่างนั้นมันแสดงให้เห็นว่าเองเนรคุณ ทำไมเองไม่คิดในมุมกลับว่า ขนาดท่านเป็นคนบ้านอื่นยังอุตส่าห์มาสร้างความเจริญให้แก่บ้านเรา ถ้าไม่ใช่ท่านวัดของเราจะเจริญมาถึงป่านนี้หรือ ลำพังพวกเราต่อให้ร้อยปี ก็ไม่มีปัญญาสร้างโบสถ์ หรือใครจะเถียง ถ้อยคำของมัคคนายกทำให้ผู้เฒ่าทั้งสามได้คิด หากทิฏฐิมานะที่แนบเนื่องอยู่ในจิตก็ทำให้ไม่ยอมขอขมาลาโทษ ผู้เป็นบรรพชิต สมภารตุจึงพูดขึ้นว่า เอาละเอาละยุติกันเสียที อาตมาไม่ถือสา แต่อาตมาจะต้องชี้แจงไปตามหน้าที่ เพื่อโยมจะได้เข้าใจอย่างถูกต้อง ที่โยมศรีมาพูดก็ ว่าอาตมาเผด็จการนั้นน่ะ แสดงว่าโยมศรีมายังไม่เข้าใจ คือการปกครองระบอบประชาธิปไตยซึ่งถือเสียงข้างมากเป็นเกณฑ์นั้นน่ะ บางครั้งก็ทำให้เกิดอันตรายได้ เพราะในบางยุคบางสมัย ถ้ามีคนชั่วมากกว่าคนดี อำนาจจะไปตกอยู่ในมือของคนชั่ว เมื่อคนชั่วปกครองก็นำบ้านเมืองไปสู่ความหายนะ เกิดกลียุคข้าวยากหมากแพงเรียกว่าเป็นกรรมของประเทศชาติของประชาชน อันนี้เป็นเรื่องทางโลก แต่ในทางธรรมนั้นเราไม่ใช้ประชาธิปไตย แต่ว่าใช้ธรรมาธิปไตย คือถือธรรมเป็นใหญ่ ธรรมในที่นี้ก็หมายถึงถูกต้อง เราเอาความถูกต้องมาตัดสิน ไม่ได้เอาเสียงข้างมากถ้าเอาเสียงข้างมากอาตมาแพ้โยมเพราะโยมมีกันตั้งสี่คนจริงไหม จริงครับ คนทั้งสี่ยอมจำนนในที่สุด ดีมากเราต้องเอาความถูกต้องมาเป็นตัวตัดสิน อะไรที่ถูกก็ต้องถูกแม้ว่าไม่มีใครเห็นด้วยเลยก็ไม่ทำให้มันผิดไปได้ถูกไหม ถูกครับคนชราทั้งสี่ตอบพร้อมกัน แล้วการมีเมตตาต่อเพื่อนมนุษย์เป็นการกระทำที่ดีไหม ใช่ครับ คนทั้งสี่คล้อยตามเช่นกัน สมภารตุถือโอกาสสรุปว่า ในทำนองเดียวกัน การที่อาตมาเมตตาต่อกระทาชายผู้นั้น ก็ไม่ใช่ความผิด แต่ถ้าเขาเกิดทำความเสียหายให้อาตมาก็เป็นบาปแก่เขาเอง เพราะฉะนั้นพวกโยมก็สบายใจได้ ไม่ต้องไปกังวลว่าเขาจะมาลักขโมยอะไร เพราะถ้าเขาทำเขาก็บาปเอง บาปนั่นก็ไม่ได้ตกมาถึงพวกเราไม่ว่าจะเป็นโยมหรือว่าอาตมา เมื่อสมภารพูดอย่างนี้ มัคคนายกกับกรรมการวัดก็แย้งไม่ขึ้น จึงถือโอกาสลากลับบ้านเรือนของตน พระอาทิตย์อัสดงไปแล้วเบื้องบูรพาทิศ พระจันทร์ลอยเด่นพ้นขอบฟ้ามารับช่วง หน้าที่ต่อในยามราตรี โลกนี้จึงสว่างไสวด้วยแสงอาทิตย์ยามกลางวัน และแสงจันทร์ยามกลางคืน จะมืดมิดไปบ้างในคืนข้างแรม หากก็ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้น ภิกษุผู้ซื่อตรงต่อหน้าที่ดุจเดียวกับตะวันและจันทรา เดินกลับกุฏิ นึกเป็นห่วงอาคันตุกะ ครั้นเห็นเขายืนอยู่หน้าบันได จึงถามขึ้นว่า โยมหิวข้าวไหม รับประทานอาหารมาหรือยังเรียบร้อยแล้วขอรับพระคุณเจ้าอย่าได้ห่วง นิมนต์สรงน้ำเถอะขอรับเขาพูดอย่างนอบน้อม เชิญพักผ่อนตามสบายนะไม่ต้องเกรงใจ พูดจบจึงเดินขึ้นมายังกุฏิเพื่อเตรียมส่งน้ำ คิดว่าพรุ่งนี้ค่อยคุยกับอคันตุกะ เขาเดินทางมาไกลควรที่จะได้พักผ่อนหลับนอน ยังมีเวลาอีกหลายวันเพราะเขาบอกว่าขอพำนักอยู่วัดนี้ เวลาเจ็ดราตรี ก็คงจะต้องซักถามเรื่องป่าหิมพานต์ ว่าจะเป็นแห่งเดียวกันกับที่กล่าวไว้ในเรื่องเวสสันดรชาดกหรือไม่ บางทีคชาชายผู้นี้อาจจะมีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังก็ได้ รุ่งขึ้นเป็นวันพระ สมภารตุไม่ต้องไปบิณฑบาตเนื่องจากชาวบ้านจะพากันมาทำบุญเลี้ยงพระในวันฤดูเข้าพรรษา เมื่อญาติโยมประเคนพระทหารแด่พระสงฆ์เรียบร้อยแล้ว ภิกษุทั้งสิบสองรูปก็ลงมือฉัน คงมีแต่สมภารเท่านั้นที่ยังไม่ยอมแตะต้องภัตตาหารตรงหน้า มีใครนำอาหารไปให้แขกของอาตมาหรือยัง ท่านถามมัคคนายก ยังหรอกครับ รอให้พระฉันเสร็จก่อนและผมจะให้เขานำอาหารที่เหลือไปให้ ท่านสมภารไม่ต้องห่วง แต่อาตมาไม่อยากให้เขากินเดนนะช่วยจัดไปให้เขาด้วย ท่านสั่ง ไม่มีอาหารเหลือหรอกครับ เราประเคนพระไปหมดแล้ว ต้องรอให้พระฉันเสร็จก่อนค่อยเอาไปให้ มัคคนายกไม่ยอมทำตาม รู้สึกไม่พอใจที่สมภารตุให้ความสำคัญกับเจ้าหมอนั่นมากเกินไป ถ้าเช่นนั้นอาตมาจะเอาของอาตมาไปให้เขา อาตมาไม่ฉันก็ได้ พูดจบจึงยกถาดบรรจุอาหารหวานคาวลงศาลาไป ชักจะทนไม่ได้แล้วนะ ทำไมท่านสมภารถึงให้ความสำคัญกับไอ้ขอทานนั่นนัก ดูสิอุตส่าห์เอาอาหารตัวเองที่กำลังจะกินไปให้มันฉัน ความโกรธ ทำให้มัคคนายกใช้คำศัพท์กันระหว่างกินกับฉัน นายไผ่จึงถือโอกาส นินทาสมภารลับหลัง นั่นสิท่านเห็นมันสำคัญกว่าพวกเราที่พวกเรายังให้กินที่พระฉันเหลือได้ ทำไมมันจะกินไม่ได้ สมภารทำอย่างนี้เท่ากับไม่ให้เกียรติพวกเรา ดี ที่นายสีมากับนายมุมเกิดป่วย จึงไม่ได้มาวัด มิฉะนั้นคงได้ร่วมวงกันนินทาสมภารด้วยเป็นแน่ เจ้าอาวาสวัดกลางทุ่ง ยกถาดอาหารขึ้นไปบนกุฏิ แล้วก็วางลงตรงหน้าอาคันตุกะ กล่าวว่า เชิญรับประทานอาหารคงหิวแล้วสินะ ขอบพระคุณพระคุณเจ้า เขากระพุ่มมือไหว้แล้วลงมือรับประทานอาหาร สมภารตุเดินกลับไปที่ศาลาเพื่อรอยถาสัพพี ปล่อยให้อคันตุกะจัดการกับอาหารตามลำพัง เมื่อมาถึงศาลาภิกษุสิบสองรูปยังฉันไม่เสร็จ จึงนั่งรออยู่ที่ของท่านซึ่งอยู่หัวแถว พระลูกวัดพากันฉันอย่างเพลิดเพลิน ด้วยว่าจะฉันกันอิ่มปากอิ่มท้องก็เฉพาะในพรรษาเท่านั้น ส่วนวันอื่นๆและวันพระนอกพรรษาไม่ค่อยจะได้ฉันอิ่มนักเนื่องจากชาวบ้านแถบนี้ค่อนข้างยากจน วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วพระอาทิตย์กับพระจันทร์ผลัดกัน ลงผลัดกันขึ้น จึงมีกลางวันและกลางคืนสลับสับเปลี่ยนกันอย่างนี้มาช้านาน และแล้วเวลาเจ็ดวันก็ผันผ่านอคันตุกะที่อ้างว่ามาจากป่าหิมพานต์จึงกราบลาท่านสมภาร หลังจากที่พำนักอยู่เจ็ดราตรีตามที่พูดไว้ จะไปแล้วหรือยังไม่ได้คุยกันเลยอาตมามัวแต่ยุ่งเรื่องการก่อสร้าง เลยไม่มีเวลาคุย ต้องขออภัยด้วย ค้างอีกสักคืนเถอะนะจะได้คุยกัน ท่านชวนรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้สนทนากับเขาดังที่ตั้งใจไว้ มิได้ขอรับกระผมเคยกราบเรียนว่าจะขอพำนักที่นี่เจ็ดราตรีเมื่อครบแล้วก็ต้องขอลา กระผมรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตาของพระคุณเจ้ายิ่งนัก ถึงกระนั้นก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากสิ่งนี้ เขาเอามือล้วงลงไปในย่ามละว้า หยิบของสิ่งหนึ่งที่ห่อด้วยผ้าขาวออกมาถวาย ของสิ่งนี้กระผมได้มาจากป่าหิมพานต์ ขอพระคุณเจ้าโปรดเก็บรักษาไว้ อย่าได้นำไปให้แก่ผู้ใด เพราะผู้ที่จะครอบครองสิ่งนี้ต้องเป็นผู้มีวาสนาเท่านั้น พร้อมกันนี้กระผมถือโอกาสกราบเรียนว่า พระคุณเจ้าคิดจะทำอะไรก็จงทำเสียให้เสร็จ สิ้นภายในสามปี กระผมขอกราบเรียนไว้เพียงเท่านี้ ขอนมัสการลา เขากราบสามครั้งแล้วก็ลุกออกไป สมภารตุมองตามกระทั่งเขาเดินออกไปทางประตูด้านหลังวัด จึงแก้ห่อผ้าขาวออกดู ก็รู้ว่า เขาให้อะไรไว้ สิ่งที่สายตาสัมผัสทำให้ท่านตกตะลึงงัน พูดกับตัวเองว่า นี่มันนารีผลนี่นา แล้วจึงเดินไปที่หน้าต่างร้องบอกคนงานผู้หนึ่งว่า โยม ช่วยเรียกชายคนนั้นมาทีบอกว่าสมภารให้มาหา คนไหนครับ คนที่เดินออกประตูหลังวัดไปเมื่อกี้นี่น่ะ ไปเรียกมาให้หน่อย ชายหนุ่มจึงวางมือจากงานที่ทำ เดินออกประตูหลังวัดไป ประเดี๋ยวหนึ่งก็มากราบเรียนสมภารว่า ไม่เห็นมีใครสักคนนี่ครับ มีแต่ต้นข้าวเขียวขจีเต็มทุ่งไปหมด สมภารตุรู้ในทันทีว่าคทาชายผู้นั้นมิใช่คนธรรมดา แต่เพื่อความแน่ใจจึงเดินไปดูที่เขานอน น่าประหลาดที่กลิ่นสาบสางกลับกลายเป็นกลิ่นหอม ที่นาสิกประสาทของท่านไม่เคยได้สัมผัสมาก่อน ท่านกลับมานั่งที่เดิมแล้วพิจารณา นารีผลอีกครั้ง แม้จะอยู่ในสภาพแห้งเหี่ยวหากก็ยังมีความงดงามหลงเหลืออยู่ ลักษณะเหมือนผู้หญิง สองคน นอนขดตัวเข้าหากัน มีอวัยวะภายนอกเหมือนกับคนทุกๆประการ ผิดกันตรงที่นิ้วมือกับนิ้วเท้าซึ่งมีลักษณะเรียวยาวเหมือนลำเทียน ไม่มีข้อ นิ้วชี้ถึงนิ้วก้อยยาวเสมอกัน ส่วนนิ้วหัวแม่มือยาวประมาณครึ่งหนึ่งของนิ้วอื่นๆ มีศีรษะมีขั้วคล้ายขั้วมังคุด ลองดมดูก็ได้กลิ่นหอมกรุ่นๆเหมือนกลิ่นน้ำอบไทย ภิกษุวัยห้าสิบเศษพูดกับตัวเองว่า คทาชายผู้นั้นจะต้องเป็นเทวดาอย่างแน่นอน คนเดินดินหรือจะนำนารีผลมาจากป่าหิมพานต์ได้